มาพี่น้อง เราจะมาเฮ็ดขนมต้มเนาะมื้อนี้เนาะ ส่วนผสมมันเนาะ เฮาก็สิมีแป้งข้าวเหนียว แล้วก็สิมีน้ำดอกอัญชันเนาะใส่น้ำดอกอัญชันมื้อนี้เนาะ แล้วก็น้ำกะทิ แล้วก็ใส่มันเนาะ เฮาสิมีมะพร้าวทึมทึกแล้วก็น้ำตาลปี๊บ เอาไปผัดใส่กันก็ใส่เกลือนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ บักพร้าวอันนี้ก็เฮา ถ้าคลุกเนาะเวลาเฮาต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เออเฮาเอาไปนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งแล้วเฮาก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึงคือกันนี่ มาเบิ่งกันเนาะผสมให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะปั่นให้เบิ่ง เป็นจังไดมื้อนี้น่ะนะ ก็สิผสมกันเนาะบัดที่นี่เนาะผสมแป้งเนาะ นี่คือแป้งข้าวเหนียวเนาะ ก็ น้ำดอกอัญชันเนาะ สูดงามบ่พี่น้อง เมืองนอกก็ยังมีดอกอัญชันเนาะ พี่บ่ามาอีกพี่น้อง นางน้ำกะทิ เราก็คลุกกันเนาะพี่น้องเนาะคอยคลุกกันเนาะล้างกันได้มือเด้อพี่น้อง บ่ล้างก็บ่เป็นหยังเนาะกินเอง เอาหนวดเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยละ เราก็สิมาปั่นกันเนาะ เดี๋ยวต้มน้ำก่อน ต้มคือกันนะกับไอ้ขนมไอ้นั่นนะถั่วแปบพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องมึงวะ บ่ติดมือฮะเนาะ งามบ่ จำเอาสูตรเด้อพี่น้องเด้อ ไว้เฮ็ดไว้แต่เฮ็ดกิน เองเจ้าของ อยู่เมืองไทยเฮาอยากเฮาไปซื้อก็ได้เนาะอยู่นี่บ่มี มีแต่แซ่สองแข็งปั่นกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ มีคนปั่นให้ได้มื้อนี้ ปั่น นี่ โอ้ยแจ้งเพิ่นบ่ เฮาก็ปั่นเป็นก้อนไว้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ มาถาเบิ่งตอนปั่นแล้วนะพี่น้องเนาะ ให้ปั่นซอยกันก่อน ข้าวบนหนึ่งเขาเอาเข่าไมโครเวฟก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เวฟเอาเนาะ แล้วเนาะพี่น้องเอ๊บ นี่ ถ้ามีไมโครเวฟถ้าเอาเขาเวฟเอาก็ได้เนาะบ่ต้องนึ่งบ่ต้องยากนี่เอามาเทใส่นี่ อึ๊บ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ คนให้เกลือมันเข้ากัน บ่เข้าใจ นี่ เขาก็เอาแต่ ลงต้มนะพี่น้องเนาะต้มหม้อเดือดแล้วเนาะอึ๊บอืม ง่ายๆนะพี่น้องปื้ม บีนี่สเตลสตานี่สเตล บีมีเพื่อน now say นิดเดอ นิดไซซิตอเลน เนี่ย ตุนวัสไซซิตอเลนมา นี่ต้มเนาะพี่น้องเนาะ เอาลงต้มพร้อมกันเบิดนั่นแหละ บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะเฮ็ดกินซื่อๆเนาะ ไฟขึ้น มันเดือด นี่ ข้าวจึ๊บจึ๊บ Wat is dat nouแค่ เพิ่นเว้าบ่เป็นเห็นอันนั้นหลานมาหา รอให้หม้อมันเดือดเนาะพี่น้องเนาะกำลังร้อนขึ้นมาอีก คันมันสุกมันสิลอยขึ้นมาเหมือนเดิมแหละพี่น้อง มันกำลังเป็นสีเห็นบ่เนี่ยนะ สีดอกอัญชัน จักสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งเนาะพี่น้อง คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้อง น่ะกำลังฟูขึ้นแล้วพี่น้อง คันเพิ่นสุกเพิ่นสิฟูขึ้นเนาะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง เฮ็ดกินเด้อ เสียงแค่ดีห้องเกิกๆเพิ่นเห็นหลานหน่อย บอกบ่เป็นพี่น้อง สิเอาหยังเพิ่นบอกบ่เป็นคันบ่ถูกใจเพิ่นสิเพิ่นก็สิฮากแบบว่าทำท่าจะฮากออกลางเทื่อก็ฮากออกอีหลีพี่น้อง เพิ่น exciting เนาะ ยี่สิบแปดปีเลยพี่น้อง ดาวน์ซินโดรมเนาะเพิ่นเป็นเด็กพิเศษ ก็คลิปใดก็สิให้ยินแต่เสียงเพิ่นนั่นล่ะเออเบิบๆอยู่ ฟูขึ้นแล้วพี่น้อง คือลูกชิ้นเนาะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นโกเด้งเพิ่นว่า <laughs> ไปอีกเลยพี่น้อง <laughs> สุกแล้วพี่น้อง ตักขึ้นเนาะ อืม เพิ่นสุกละ อืม เฮาก็เอาลงลงเผาเลยเนาะนี่เห็นบ่ โอ้สีงามคักเลย ปิดไฟเนาะ คือลูกชิ้นอีหลีเด้อค่ะ โกเด้งโกเด้งนะ ว่าไป เสร็จสับเรียบร้อย ง่ายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งว่านี่ นี่ กินกันกับอันนี้ เบิ่งว่าจะกินบ่ ไปจังไดล่ะบีสาวมันมึง โอ้มีลูกมือด้วยมื้อนี้ เก่ง อันนี้คือแม่ค้าของขนมแท้เด้อพี่น้อง
ใส่มันแตกอะ
คุกๆเรียงใส่จานเนาะพี่น้องจะค่อยมาเบิ่งกันใหม่เนาะ เป็นตาแซ่บเป็นตานัวซิมบ่ได้ดอกพี่น้องมันยังร้อนอยู่ ซิมนี่ก็ลวกปากพอดีเลยนี่ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปตะกินมาเนาะ งามบ่พี่น้อง ซิมให้เบิ่งว่าได้เด้อมันห่อนแห้งอย่ามันลวกปาก กะแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะกะอย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยเด้อพี่น้องเด้อคันมักก็ดี ก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ